โอเคครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับอยู่ผมซีเคทนะครับทุกคนหลังจากหายไปประมาณพันทศวรรษนะฮะฮะพันทศวรรษเออนั่นแหละโอเคครับตอนนี้ก็อยู่กับ ไอ ดี ใหม่เป็นที่เรียบร้อยกับการเปิดตัวครั้งใหญ่ เดี๋ยวมันดูเล็กมากนะฮะมาดูรีวิวหน่อยครับวันนี้ผมจะมาปั้น ลูเดียสขึ้นแบบ hyper max <laughs> แม่ผมเพิ่งปั้นมัน max ขึ้นเลยวันนี้เพราะว่ามันรีตอนสี่ทุ่มผมไม่ตายหอคอยมานะครับทุกคนเรามาสลับขึ้นร่าง hyper เลยแรกมันให้ลดนิดนึงเกียร์ผมใส่ประมาณนี้ครับทุกคนก็พอมีเกียร์นิดนึง ใส่เป็นธงแล้วก็ไอ้หมวกแจกฟรีนะครับแล้วก็ไอ้นี่ ดังโงจันทาแต่ดังโงมันไม่มีหลบนะแต่มันมีหมวกหลบจากไอ้หมวกเก้าปีครึ่งอยู่ ดีครับเราเราสลับเป็นร่าง hyper ครับผม แร่มันจะน้อยลง นิดนึง แต่แร่แร่ลูเดียสมันเยอะนะแต่ไอดีนี้ผมไม่ไม่ได้ฟิตนะครับทุกคนก็ต้องทำใจนะ ดีครับ ตอนนี้แร่มันอยู่ที่ เก้าร้อย เก้าร้อย ถ้าไปเล่นจริงอาจจะเหลือมันเจ็ดร้อยหรือแปด หกร้อยได้นะ ไอความสามารถตรงนี้ผมไม่มีตั๋วรีนะครับทุกคนถ้ามีตั๋วรีผมก็น่าจะรีมัน ยับยับ ผมย้ายไอเกียร์ธนูเนี้ยมาใส่ให้เจมเมิดเจมมืด ไอ้บาวเนี่ยมันน่าจะพักแม่นอยู่แล้วนะลองดูไอ้เจมมืดด้วยมันจะแข็งแกร่งหรือเปล่า ไมกี้ผมใช้สองตัวนะเพราะตัวมีแค่นี้จริงๆครับทุกคนแล้วก็ใช้เป็นตัวนี้หนึ่งตัว เป็น พี ร้อยที่มันแจกฟรีสุดโหดแล้วเรามาแบบ เออผมพาไปแบบดูเกียร์นิดนึง ไอดีนี้ผมมีโดนอยู่ที่สามนะที่เหลือก็เป็นคิดนิดนึงแต่คิดไอดีนี้น้อยไปหน่อยนะฮะ ไอกระบองนี้ไม่มีโดนนะครับเป็นโจมตีรวมลดลดเวลาสร้าง ranger แล้วก็ต้าน skill แล้วก็พลังชีวิตผมใส่เฟรุนนะแต่เฟรุนแม่งไล่โคตรเยอะทุกคน ก็ช่องกลางก็ไม่มีอะไรฮะก็เป็นรองเท้าแจกฟรีแล้วก็ชุดฮาโลวีนสองชุดถือว่าดวงดี ไอดีไอ้กับช่องท้ายนะครับก็มีแบบของดีอยู่ประมาณสามชิ้นนะ ก็มีดังโง่แต่ไม่มีหลบ skill นะครับแต่มีลดแร่ใช้ skill แล้วก็ ความแม่นยำทักษะไอ้เราลงเตรียมเนี่ยความจริงไปใส่ให้เมนกูมินได้นะแต่เมนกูมินถ้าผมใส่ มันก็จะแรงขึ้นจริงแหละทุกคนแต่ผมไม่มีหลบไงช่องกลาง ก็คงต้องใช้อันนี้ไปก่อน ความจริงมันใส่ประยุกต์ได้นะเมกูมินแบบผมจะโคตรระเบิดเพราะตอนนี้มันก็ damage แบบสิบล้าน เพราะผมใช้แท่งนี้ระเบิดพลังเวทโจมตีนะฮะถ้าไม่แรงเกินผมก็แบบอาจจะไปแบบ เปลี่ยนเป็นเรียกเร็วนะโอเคครับเดี๋ยวเรามาลุย พี วี กันดีกว่าทีมนี้ไม่น่าไหว <laughs> ตอนนี้มันเพิ่งรีลีกไงครับทุกคนผมก็มีแต่ทีมตึงๆนะ ธาตุไฟเยอะไอ้ลูเดียสผมยังจะเอาอยู่หรือเปล่า มาเดี๋ยวเราลองเอาลูเดียสไปสู้กับไอ้พวกแสงนี้แล้วก็สู้กับเมกุมินด้วย กดไปห้าบี้ครับผมผมปิดพัดลมนะครับทุกคนเพื่อแบบอัดคลิปในครั้งนี้มันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ฟิล์มสุดโหด คนดูอาจจะหายหมดแล้วนะเพราะตอนนี้ผมไม่ไม่ลงคลิปแม่งสิบวันมันขี้เกียจเกินเว้ยความจริงมีโทรศัพท์ใหม่นะแต่มันขี้เกียจไง ดูเดียสแร่อยู่ที่เจ็ดร้อยสามสิบหกนะถือว่าน้อยน้อยอยู่ถ้ามันแบบหมดเดือนรอบนี้ไปมันมีอัปเกรดธาตุ แลกมากับแร่เยอะก็พอได้แต่ damage มันน่าจะ แรงเอาเรื่อง ถึงแม้จะไม่มีฟิตแต่ก็มีเฟรุน ดูเจมืดครับผมใส่เจมืดแล้วแผงฤทธิ์จริง เจมืดแม่งแผงฤทธิ์จริง โอ้โหโคตรโหด ผมละถูกใจไอดีนี้ ครับผมแล้วเราก็น่าจะเก็บกบม่วงยาวนะ ถ้าเจมืด max ตอนนี้มันบวกสิบหกไง ถ้าแบบเจมืดเก้าดาวมาก็น่าจะเท่นะเด้อ โอเคครับก็ผมแบบรู้สึกอัดคลิปเลื่อนขึ้นเยอะ ไอ้เครื่องเก่ามันโคตรแหลกแม่งโดนสวนแน่เลยว่ะ เอาแล้วไงจังหวะนี้ โอเคครับ สวนสวนเขานี่ความจริงมันผลักแม่นอยู่นะซาวินเนี่ยไม่ต้องใส่โดนก็แม่นเอาเรื่อง ความจริงใส่โดนให้แบบอาควางก็ดีนะมันใบ skill แต่ผม ใส่ให้เจมืดมันแบบแข็งทั้งทีมอะไรเงี้ยโอเคครับ ก็เป็นไอดีนี้เป็นไอดีสายฟรีร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับไร้การเติมไร้การคิดข่วน เราก็ย่ำกระหม่อมของทีมนี้เรียบร้อยถูกย่ำกระหม่อมไปแล้วฮะสำหรับเวล เวลห้าพันนะโอเคก็เดี๋ยวเราย่ำกระหม่อมไป แล้วเราอีกทีมนึงเราจะขึ้นไปที่ทองหนึ่งครับผม ความจริงไอ้ตีพีพีมันดูเกียร์ได้นะเมื่อกี้ผมก็ทองอยู่ก็เลยแบบกล้าตี ทีมนี้อย่างนั้นเหรอ ทีมนี้มีชักกะมีลูเดียสโอ้โหลูเดียสเกียร์โคตรตึงแต่เขาไม่มีโดนเนี่ย เพราะงั้นผมจะไปฟัดกับเขา ทีมเขาไม่มีโดนนะแต่ตัวเขาสวยจริงอ่าโอเคครับเดี๋ยวเราไปฟัดซะหน่อยเพราะทีมเรามีโดนถึงสามชิ้นเพื่อจะแจ้งเกิดแล้วจะจัดการวันนี้ผมพูดไม่หยุดเลยนะแม่งไม่อัดคลิปนานแม่งพูดไม่หยุด โอเคครับผมปล่อยตัวไปวันจริงแร่ไม่พอนะผมแม่งเปลี่ยนแร่ทั้งทีมเลยเพื่อให้มันแบบไหลลื่นที่สุด ที่จะเป็นไปได้ โอเคครับเราจะกดคูณสองแบบรวดเร็วรู้สึกอะ What the fuck อะไรวะเกิดอะไรขึ้นวะ ผมขอดู replay ครับเมื่อกี้ เกิดอะไรขึ้น เมื่อกี้ผมเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ผมตีอยู่นะครับเมื่อกี้อุ้ย เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นวะผมป้อมผมไม่อัพหรือเปล่าวะดูป้อมหน่อย ก็อัพนะทำไมอยู่ดีทีเดียวหาย โกงวะเนี่ยผมขอดูทีมเขาหน่อยเขามีตัวอะไรบ้างนะตัวที่มันเป็นสายไหวพริบตีป้อมแรงๆมันอาจจะพลาดมาตีน่าจะเป็นไก่ทองหรือเปล่าแบบป้อมทีละระเบิดอะไรเงี้ย อาจจะใช่นะครับถ้าทีมผมมันกระเด็นนะ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูอีกทีมนึงดีกว่ารู้สึกผมมันอัดคลิปโคตรไวนะคลิปนี้มันพูดไม่หยุด เราดูชมตัวที่มันพอใช้ได้ไม่มี โอเค ไม่มีนะฮะตัวก็ประมาณนี้ใครที่อยากแอดเพื่อนผมเหรอผมทิ้ง ยู ไอ ดี ไว้นี่ครับ ยู ไอ ดี ประมาณนี้นะฮะ สี่ สี่ศูนย์หก บี ห้าสามสองสอง โอเคครับเราเปลี่ยนชื่อตามชื่อช่องเลยดีกว่าการกลับมาของ Secret เออแม่งลืมชื่อช่องตัวเองช่างมันกัน <laughs> ลืมจริงเลยโอเคครับแม่งเอ้ย ร้อนตอนนี้แม่งปิดพัดลมแบบ ทุกคนเคยแบบไปนรกปะล่ะแบบโคตรร้อนโอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ